ปีมะแมหรือปีแพะ ตามตำราจีนถือว่าเป็นปีแห่งความอ่อนโยน เมตตา และศิลปะ คนที่เกิดปีนี้มักจะมีจิตใจอ่อนโยน สุภาพ และรักความสงบ พวกเขาเป็นคนมีเสน่ห์ในแบบนุ่มนวล ไม่แข็งกร้าว แต่กลับน่าหลงไหลอย่างเงียบๆ นิสัยของคนปีมะแม มักจะเป็นคนอบอุ่น ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมักจะมีความคิดสร้างสรรค์สูง เหมาะกับงานศิลปะ งานที่ต้องใช้จินตนาการ หรืออาชีพที่ต้องอาศัยความละเอียดอ่อน เช่น งานออกแบบ งานบริการ หรืองานที่เกี่ยวกับจิตใจคนอื่น ในเรื่องการงาน คนปีมะแมเป็นคนขยันและอดทน แม้จะดูอ่อนโยน แต่เวลาจริงจังก็สามารถทำงานจนสำเร็จได้ดี จุดแข็งคือความรอบคอบและละเอียด แต่สิ่งที่ควรระวังคือความลังเลใจ ไม่กล้าตัดสินใจในบางครั้ง ในเรื่องความรัก คนเกิดปีมะแมเป็นคนโรแมนติก มีความซื่อสัตย์และทุ่มเทให้กับคนรักอย่างเต็มหัวใจ แต่บางครั้งอาจจะขี้กังวล หรือคาดหวังมากเกินไปทำให้เกิดความไม่สบายใจได้ จึงควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และเชื่อมั่นในความสัมพันธ์มากขึ้นสำหรับดวงชะตา คนปีมะแมโดยทั่วไปจะมีผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างคอยช่วยเหลือเสมอ เหมือนแพะที่มีฝูงคอยอยู่เคียงข้าง ไม่ค่อยถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง แม้จะมีอุปสรรค แต่สุดท้ายก็มักจะผ่านไปได้ด้วยความเมตตา และบุญเก่าที่สั่งสมมา สรุปแล้ว คนเกิดปีมะแมคือผู้ที่อ่อนโยน ละเอียดอ่อน แต่แข็งแกร่งในใจลึกๆ หากกล้าที่จะตัดสินใจ และเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้น ความสำเร็จและความสุขก็จะตามมาอย่างแน่นอนครับ